การป้องกันแชมป์ของลิเวอร์พูลมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาพ่ายให้กับเบิร์นลี่ศูนย์ต่อหนึ่งในถิ่นแอนฟิลด์ทำให้ทัพหงส์แดงนั้นไม่ชนะใครมาแล้วถึง ห้า เกมติดต่อกัน พวกเขาประสบปัญหาอย่างหนักในช่วงหลังทำแต้มหลุดมือในการเจอกับทีมครึ่งล่างของตารางอยู่บ่อยๆ โดยเวลานี้ผ่านไปครึ่งฤดูกาล พวกเขามีเพียง สามสิบสี่ คะแนนจาก สิบเก้า เกม รั้งอยู่ในอันดับ สี่ ของตาราง โดยมีทีมไล่หลังที่แข่งน้อยกว่าพวกเขามากมาย ไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ เอเวอร์ตัน หรือแอสตันวิลล่า วันนี้ทีมงานฟุตบอลแม็กจะขอพาทุกท่านไปรู้แจ้งแถลงไขว่าจริงๆแล้วอะไรเป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่กับทีมในเวลานี้ เพราะนี่ไม่ใช่ลิเวอร์พูลที่เรารู้จักในช่วง สาม ปีหลังสุด ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคอนเทนต์ฟุตบอลอัดแน่นจากทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ด้วยนะครับ ข้อแรก สาม ประสานกองหน้าฟอร์มรูด จากที่ สาม ประสานโมฮัมเหม็ดซาลาห์ โรเบโตเฟมิโน และซาดิโอมาเน่ หรือที่ชาวไทยบางส่วนเรียกกันว่าหินเหล็กไฟ ยิงรวมกันเป็นกอบเป็นกำ นับตั้งแต่มาเล่นร่วมกัน สาม ฤดูกาลที่ผ่านมา ทั้ง สาม คนยิงรวมกันไปถึง สองร้อยสิบเจ็ด ประตูในทุกรายการ คิดเป็นค่าเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ประตูต่อฤดูกาล ถือเป็นจำนวนที่โหดเอามากๆนะครับ แต่มาในซีซั่นนี้ทั้ง สาม คนนั้นยิงรวมกันเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ลูกเท่านั้น ผ่านไปแล้วตอนนี้ครึ่งซีซั่นนั่นเท่ากับว่าพวกเขามีโอกาสที่จะทำสถิติยิงประตูรวมกันต่ำสุดตั้งแต่เคยเล่นร่วมกันมา และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้ง สาม คนยังไม่สามารถยิงประตูในลีกได้เลย นั่นมันก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ลิเวอร์พูลยิงใครไม่ได้มาแล้ว สี่ เกมติดต่อกันนั่นเอง ข้อที่ สอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ถูกจับทาง ทีเด็ดของแบ็คขวาวัย ยี่สิบสอง ปีที่ทำแอสซิสต์ไปถึง ยี่สิบห้า ครั้งใน สอง ฤดูกาลก่อน ส่วนใหญ่จะมาจากการ Early Cross หรือการเปิดบอลก่อนเข้าเขตโทษ สิบแปด หลา ที่ประสบความสำเร็จอยู่บ่อยครั้ง แต่กลับกลายเป็นว่าในฤดูกาลนี้แข้งคู่แข่งเริ่มจับทางได้นะครับทำให้มีการประกบที่เหนียวแน่นขึ้น คอยระแวดระวังในการเปิดบอลของเขาเป็นอย่างดี ทำให้การครอสบอลจากริมเส้นของเทรนต์นั้นลดประสิทธิภาพลงไป โดยเฉพาะในเกมที่ลิเวอร์พูลพ่ายให้กับเบิร์นลี่ ศูนย์ต่อหนึ่ง เจ้าหนูเทรนต์ครอสไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ครั้ง แต่กลับเข้าเป้าเพียงแค่หนึ่งครั้ง ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เกิดประตูแต่อย่างใด ข้อที่ สาม กองหลังไม่แกร่งส่งผลถึงมิดฟิลด์ การขาดหายไปของเฟอร์จิล ฟานไดค์เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นอ่อนสภาพลงไปด้วยเช่นกัน ในช่วงแรกอาจจะยังไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายนัก แต่ในระยะยาวเราจะได้เห็นกันว่ามันมีส่วนในการเซตบอลกองหลังชาวดัตช์จะเป็นตัวตั้งต้นในการถ่ายบอลออกซ้ายออกขวา การที่มีฟานไดค์อยู่ในสนามจะทำให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันสามารถเข้าไปช่วยเล่นเกมบุกทางฝั่งขวารวมกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและการไม่มีฟานไดค์มันยังทำให้กองกลางคนสำคัญอย่างฟาบินโญต้องลงมาเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กแทนที่ ซึ่งมันก็ทำให้อาวุธของทีมในแดนกลางนั้นเกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ สถิติเกมรับหลังจากไม่มีฟานไดค์นั้นอาจจะยังดูดีอยู่นะครับ เพราะนับตั้งแต่เกมเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้กับเอเวอร์ตัน พวกเขาโดนผู้คู่แข่งยิงไปเพียงแค่ แปดจุดสอง ครั้งเฉลี่ยต่อเกม น้อยกว่าซีซั่นที่แล้วและเสียไปแค่ สิบสาม ลูกจาก ยี่สิบเอ็ด นัด แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาตามมาก็คือทีมนั้นต้องใช้มิดฟิลด์ตัวรับมาเล่นแทนเพราะทั้งแนทฟิลลิปและลิสฟิลเลียมยังก็ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ มันจึงทำให้ไปส่งผลกับการขับเคลื่อนแดนกลาง ที่ตัวผู้เล่นก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเช่นกัน Klopp ได้ทดลองใช้กองกลางลงสนามในซีซั่นนี้มากมายตั้งแต่จอร์จินโยไวนัลดุม จอร์แดนเฮนเดอร์สัน เจมส์มิลเนอร์ เคอร์ติสโจน ทาคุมิ มินามิโนะ นาบีเกอิต้า เซอร์ดานชากิลี่ รวมถึงเตียโกอากันตาร่า ทั้งๆที่ในฤดูกาลที่แล้วทีมแทบจะไม่มีการ rotation กองกลางสามตัวหลักเลยด้วยซ้ำ ข้อที่ สี่ ครองบอลได้มากแต่พื้นที่เล่นน้อย สิ่งที่เป็นปัญหาจากการลงสนามแต่ละนัดเราจะได้เห็นเมื่อจบเกมว่าคู่แข่งที่มาพบกับลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นเกมตั้งรับลึก บางทีมอาจจะถึงขั้นใช้แผนรถบัสเลยด้วยซ้ำซึ่งนั่นไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรนะครับการที่คุณเจอกับทีมแชมป์เก่าซึ่งมีเกมรุกสุดร้อนแรง การจะแก้ไขปัญหาคือการตั้งรับอย่างอดทน และรอโอกาสของตัวเองพูดง่ายๆก็คือไม่เสียประตูไว้ก่อนเป็นการวางหมากที่ชาญฉลาดกว่า และแน่นอนว่าทีมใหญ่ทุกทีมต้องเจอกับปัญหานี้นะครับแต่ทำไมกันลิเวอร์พูลถึงประสบปัญหาไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้เหมือนกับทีมใหญ่อื่นๆคู่แข่งของหงส์แดงโดยเฉพาะอย่างทีมเล็กๆ พวกเขาพอใจกับการปล่อยให้ลิเวอร์พูลครองบอล แต่พวกเขาไม่ยอมให้พื้นที่กับทีมแชมป์เก่าได้เล่นง่ายๆ มันถือเป็นการแก้ไขโจทย์ได้อย่างง่ายดายที่สุดนะครับ เวลาต้องรับมือกับผู้เล่นที่มีทักษะการเลี้ยงบอลที่ดี คือไม่ให้พื้นที่ในการเลี้ยงบอลกับเขานั่นเองทำให้เขามีสถิติครองบอลเฉลี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าลองเจาะไปดูแต่ละนัดนะครับ ก็จะพบว่าเกมที่ลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ เปอร์เซ็นต์ดังกล่าวนั้นมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเกมที่ชนะเลสเตอร์พวกเขาครองบอลเพียงแค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ชนะวูฟ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะเชลซี หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และเกมถล่มคริสตัลพาเลซ เจ็ดต่อศูนย์ สูงสุดที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยิงรวมกัน สี่ นัด สิบหก ประตู แต่ในเกมที่พวกเขาแพ้หรือเสมอหรือเจอกับทีมระดับลุ้นหนีตกชั้นเปอร์เซ็นต์การครองบอลนั้นมากกว่าค่าเฉลี่ยทั้งหมด แพ้เซาแธมป์ตัน หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แพ้เบิร์นลี่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอนิวคาสเซิล เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เสมอฟูลแลม เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเสมอเวสต์บรอมวิชอัลเบียน เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแต่ละเกมที่ครอบครองได้บอลเยอะแยะมากมายจาก ห้า เกมดังกล่าวนั้น หงส์แดงยิงไปเพียงแค่ สอง ลูกเท่านั้นเองจากสถิติของออปต้าเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนั้นมีโอกาสที่ควรจะเป็นประตูอยู่ราวๆ เจ็ดจุดสอง ครั้งในช่วง ห้า เกมหลังสุด แต่พวกเขากลับทำได้เพียงแค่ หนึ่ง ลูก ลองคิดดูง่ายๆนะครับ อย่างเช่นในเกมพบกับเบิร์นลี่ถ้าลูกยิงของดีร็อกโอริกี้ที่หลุดเดี่ยวไปไม่ชนคานแต่เป็นประตู สถานการณ์มันก็จะแตกต่างกันออกไปอย่างที่เป็นอยู่อย่างแน่นอน ประตูที่เป็นช่วงนาทีบาปหรือลูกสำคัญที่ตัดสินผลแพ้ชนะเสมอ ในช่วงท้ายเกมก็หายไปเช่นกัน ลองมองย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาได้ประตูจากช่วงท้ายเกมเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมที่พบกับเลสเตอร์ พบกับสเปอร์ หรือเวสต์แฮมในบ้านตัวเอง รวมไปถึงเกมเยือนที่พบกับวูฟแฮมตัน แอสตันวิลล่า คริสตัลพาเลซ นอริช และเกมแดงเดือดลูกตีเสมอของอดัมลาลานานกับแมนยูอีกด้วยก่อนหน้านี้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปทำได้เพียงแค่ เก้า ประตูในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายจาก สิบสี่ เกมแรก แต่มาใน ห้า เกมหลังมันไม่มีแบบนั้นเลย ถึงขั้นที่เจมี่คาราเกอร์อดีตกองหลังตำนานของลิเวอร์พูลนั้นย้ำย้ำไปว่า เมื่อนาฬิกาเดินทางเข้าใกล้นาทีที่ เก้าสิบ มากขึ้นเรื่อยๆ ความเชื่อมั่นก็ยังคงดำเนินต่อไป ซึ่งตอนนี้มันไม่สามารถเห็นได้เลยว่าลิเวอร์พูลจะสามารถผลิตสกอร์ในตอนท้ายเกมได้ ตอนนี้พรีเมียร์ลีกผ่านมาถึงครึ่งทางของฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แชมป์เก่ามีแต้มตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ หก คะแนนเอาจริงๆก็ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ ความเป็นไปได้ที่พวกเขาจะป้องกันแชมป์ในซีซั่นนี้ก็ยังคงมี แต่ถ้าสถานการณ์ยังคงเป็นแบบนี้อยู่ ในระยะยาวอาจจะไม่ดีอย่างแน่นอน และมันเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องทำอะไรสักอย่าง เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และดึงโมเมนตัมนั้นกลับมาเป็นของตัวเอง ก่อนจะจากกันไปหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะ สามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เพราะทุกวันคือฟุตบอล บอลแม็กซ์